มาค่ะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับการที่ทำให้คุณผิวสวยนะคะ คือคุณจะต้องกินคอลลาเจนนะคะ วันนี้เราแนะนำคอลลาเจน SOD นะคะ ข้างในแท่นแท้ ข้างในนี้นะคะ นี่ 10 ซองใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ 10 ซองเล็กๆแบบนี้ มันต่างกันตรงไหนนะคะ 10 ซองใหญ่นะคะ คุณสามารถชงกับน้ำได้เลย แต่ 10 ซองเล็กๆ คุณนะคะ แค่เทใส่ปากคือจบนะคะอ่ะวันนี้เราจะชงให้คุณดู การกินคอลลาเจนมันดียังไง มันช่วยเรื่องผิวผมเล็บ แล้วก็กระดูกข้อต่อของเราจะได้ไม่ปวดนะคะ คนอายุ 25 ขึ้นไปแล้วนะคะ ร่างกายไม่ผลิตแล้วนะคะคอลลาเจน เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องผลิตเองแล้วนะคะ คือการอาหารเสริมมาเสริมสร้างตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่อยากปวดขา เราไม่อยากผิวเหี่ยวนะคะ เราไม่อยากให้ผมร่วงง่ายๆ หรือว่ากระดูกหักง่ายๆนะ กินเลยค่ะคอลลาเจน โอเคละลายแล้ว วิตามินซีช่วยเรื่องผิว เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของผิวสวยมีแค่นี้นะคะ ง่ายๆ สบายๆนะคะโอเคกินแล้วนะคะ ง่ายไหม ง่ายมาก แต่อันนี้จะลองกินดูว่า ถ้าวันนี้คุณแบบเอ้ยเร่งด่วนไว้เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเข้างาน เดี๋ยวไม่ทันอะไรจะแล้วแต่ เทใส่ปากนะคะใต้ลิ้นเลย อร่อยเหมือนขนม เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วอย่าลืม เคล็ดลับต้องดื่มน้ำตามเยอะๆให้ได้วันละ1 2 3 4 5 ลิตรยิ่งดีนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วย2ตัวนี้ ไปละ เย้